การย้อมผมด้วยแชมพูปิดผมขาว Deraey ออร์แกนิกนะครับไม่ยุ่งยากเลย ใครๆก็สามารถทำได้ผมเลือกเป็นสีน้ำตาลนะ ด้านในก็จะมีรายละเอียดเรื่องของคู่มือวิธีการใช้นะครับและแล้วก็มีถุงมือแบบนี้นะครับ ซึ่งวิธีการใช้ถุงมือง่าย ๆ เลย แค่นี้นะครับเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นนำมาตัด พอตัดเสร็จปุ๊บผสมทั้งสองส่วนเข้าด้วยกันนี่เลยนี่เลย จะใช้ภาชนะก็ได้หรือจะใช้ถุงมือที่ผมให้มาก็ได้นะครับ ได้มาเป็นแบบนี้ หลังจากนั้นมาก็ชโลมไปเลย คือคึงนวดนวดไม่ต้องเกานะครับ ให้มันเกิดฟองแค่นี้เอง เสร็จเรียบร้อย คือหลังจากนั้นก็ทิ้งไว้นะครับ ประมาณ 5 นาที แล้วค่อยสระออกด้วยน้ำสะอาด ต่อด้วยการสระผมด้วยแชมพู Deraey แล้วก็ทรีทเมนต์ปิดท้ายนะครับ แค่นี้เองง่ายๆ ใครก็สามารถดูดีขึ้นได้ นี่คือ Deraey แชมพูปิดผมขาวออร์แกนิกครับ